สวัสดีค่ะ ตื่นเช้ามาเราต้องดื่มกาแฟ ถูกต้องไหมคะ วันนี้พี่แนะนำเป็น Happy Go มันโคตรอร่อยและมันโคตรดี เพราะมันใส่คอลลาเจนเปปไทด์ช่วยให้ผิวสวยใส่นะคะ ถั่วขาวใส่กระบองเพชร แล้วก็ใส่ซูคราโรส เพราะฉะนั้นซูคราโรสจะทำให้เราไม่อ้วน เพราะเขาหวานนะคะ แทนน้ำตาลได้เลย อ่ะ มาชงกันเลยนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าหอมแล้วก็โคตรอร่อยนะคะ เป็นกาแฟที่แบบ ขอบคุณเจ้าของบริษัทที่ผลิตออกมานะคะ มันคือแบบอร่อยอะรสชาติแบบกลมกล่อมไม่รู้จะบอกยังไง ถ้าสมมติว่านะคะ คุณได้กินคุณจะบอกว่าเอออร่อยจริงนะคะ อ่ะชิมนะคะ หวานขม มันนะคะ ขมหวานมันอยู่ในแก้วนี้เลยนะคะ แบบขมปลาแรมปลาแรมไม่ได้ขมแบบปี๊ดปาดนะคะ ขมแบบกาแฟนะคะ อร่อย ใครได้กินนะคะ จะต้องติดใจ ฝากไว้ด้วยกับ Happy Go เช้าเช้าจัดไป1แก้ว ใสๆอีก1แก้ว เย็นๆอีกสักแก้ว โอเคไหมไม่เป็นไรค่ะ นอนหลับ ปกติ โอเคนะ ไปแล้วค่ะ